สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน เป็นเสื้อฮู้ดอันนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นชุดเครื่องดื่มนะคะทุกคน ทั้งสองชิ้นนะคะทุกคนแจกเยอะมากแล้วของเหลือเยอะ ให้ทุกคนเข้าแมปตามเรามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย ให้ทุกคนกดคำว่าดู quest เลยค่ะ เราจะเราจะอธิบาย quest สั้นๆนะคะทุกคน quest แรกคือ ให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลย ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้นะคะทุกคน เขาจะให้เราอ่ะโหวตอะไรก็ได้นะคะทุกคนหนึ่งครั้ง ให้ทุกคนอ่ะตีเข้าไปในโกลเลยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่ง quest quest ที่สองคือให้ทุกคนมาคุยกับผู้ชายคนนี้ แล้วให้ทุกคนอ่ะตอบอะไรก็ได้เลยค่ะ เหมือนแบบสอบถามนะคะ ให้ทุกคนอ่ะตอบไปมั่วๆเลย แล้วให้ทุกคนตอบคำว่าส่ง แค่นี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะเสร็จอีก quest หนึ่ง quest ที่สองนะคะทุกคนอาจจะทำนานหน่อยนะคะ แต่ง่ายมาก คือให้ทุกคนอ่ะมาเล่นมินิเกมนะคะ แล้วก็ยิงให้เข้าประตูทั้งหมดแปดรอบนะคะทุกคน ให้ทุกคนมากดตรงนี้แล้วทุกคนกดคำว่าเข้าร่วมเกม มันก็จะทำการวาร์ปเราไปอีกแมปหนึ่งนะคะทุกคน อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง แล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะดาวน์โหลดแบบนี้เลย เขาทุกคนมาเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนอ่ะเดินเข้าไปที่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ เราต้องไปยิงประตูของเขานะคะทุกคน ให้ครบทั้งหมดแปดรอบ แบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วยิงเข้าไป แค่นี้นะคะทุกคน เราก็จะได้มาแล้วหนึ่งรอบ ซึ่งเราต้องยิงทั้งหมดแปดรอบนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเราเข้ามาช้านะคะ มันก็ประมวลคะแนนหมดแล้วนะคะทุกคน เมื่อทุกคนมาอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนอ่ะกดเลือกทีมเลยค่ะว่าทุกคนอ่ะอยากอยู่สีไหน มันก็จะเริ่มเกมใหม่อีกรอบนึงนะคะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนอ่ะเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ คือไปที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ยิงอันนี้ใส่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันคือกีฬาอะไรนะคะทุกคน เราไม่รู้จักนะ ให้ทุกคนอ่ะสไลด์ไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะไปยิงใส่โกลแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะทุกคน ยิงแบบนี้ทั้งหมดแปดครั้ง เดี๋ยวเราจะขอตัดภาพไปตอนที่เรายิงครบเลยนะคะ อันนี้นะคะทุกคน การแข่งขันก็จบแล้วนะคะทุกคน เราก็ยิงครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับของฟรีให้ดูค่ะ มันก็จะประมวลนะคะ ประมวลคะแนนสรุปนั่นเอง รอค่ะ รอค่ะ ก็จะสรุปออกมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งนะคะเราอ่ะยิงไปทั้งหมดเจ็ดรอบ แต่มันขึ้นว่าหนึ่งรอบนะคะ ให้ทุกคนอ่ะกดตรงสีแดงข้างบน แล้วให้ทุกคนกดคำว่าใช่เลยค่ะ แล้วให้ทุกคนรอแป๊บนึงนะ เขาก็จะวาร์ปเรากลับไปที่แมปเดิมเลยนะคะทุกคน เป็นเซิร์ฟเวอร์เดิมที่เราเข้ามา เราให้ทุกคนรอดาวน์โหลดแป๊บนึงนะคะ แล้วทุกคนอ่ะก็กดตรง quest เลยนะคะ แล้วให้ทุกคนกดคำว่ารับรางวัล ให้ทุกคนกดเคลมรับของฟรีได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าพูดเร็วเกินไปหรืออะไรนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน เราตอบทุกคอมเมนต์เลย